เอาละฮะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่การลง mod เกม GTA V นะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนี่นะฮะไปลง mod เกม GTA V ในเกม GTA V FiveM นะฮะผมคงไม่ต้องบอกนะฮะว่า GTA V FiveM นี่คืออะไรนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า FiveM นี่คืออะไรนะครับเอาไว้เล่นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ description ไว้ให้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า mod ที่เราจะใช้ใน Graphics GTA V FiveM นี่มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะฮะต้องมีตัวเกมนะฮะตัวเกมนะฮะต้องเป็นตัวเกมแท้นะครับเถื่อนไม่สามารถเล่น FiveM ได้นะไม่ว่าจะเป็นทางของ Rockstar Steam หรือว่า Epic นะครับในตัวเกมที่ผมจะใช้จะเป็นตัวเกมของ Epic นะครับก็คือตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ Epic ตรงนี้เลยนะครับที่ผมจะใช้เล่นนะครับส่วน Steam ผมก็คาดว่าน่าจะลงเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ลงใน Steam ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าลงได้ไหมโอเคฮะตัวแรกเลยนะครับที่เราจะใช้นะครับก็เป็น FiveM นะครับแน่นอนฮะต้องมีฮะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็น Natural Vision Everest นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แบบเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ mod ตัวนี้ก็ไปทำการซื้อมาซะนะครับ300กว่าบาทเองนะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับก็ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะไม่ว่าจะอยากได้เถื่อนหรือว่าอยากได้แบบที่เขาซื้อมาแล้วแล้วขายหาร2เงี้ยนะแล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะหาได้เลยนะครับแต่ผมสนับสนุนให้เป็นของ แท้จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะช่วย support ทางผู้พัฒนา mod ด้วยนะครับแนะนำเลยนะฮะจะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมจะใช้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่หาไม่ได้นะครับก็ลองไปหาในพวก Discord หรือว่าในเว็บที่มันแจกฟรีแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะลงได้เหมือนกันไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมใช้ของแท้นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วด้วยนะครับเพราะว่าผม ซื้อไปแล้วมันหมดอายุพอดีโอเคฮะตัวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Reshade นะครับที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับผมจะเลือกเป็น Reshade เลยนะฮะก็คือตัวนี้นะครับกดดาวน์โหลดมาปุ๊บ มันก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างก็คือตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจำเป็นต้องลงจริงๆนะฮะก็จะเป็นพวกฟิลเตอร์ในการใช้ของ Reshade นะครับส่วนที่ผมจะแนะนำนะฮะจะมี2ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับดูที่ cursor เมาส์ผมนะก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับถ้าเรารู้จักแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการลงกันดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะฮะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะครับทำการเปิดโฟลเดอร์ที่คุณผู้ชมเก็บตัวเกมไว้ก่อนนะครับเก็บตัวเกมไว้ตรงไหนก็ไปที่ตรงนั้นเลยนะฮะตรงนี้ผมเก็บไว้ที่ไดดีนะครับคลิกเข้าไปที่Program Files นะฮะแล้วก็ไปที่ Epic นะครับแล้วก็ไปที่ GTA นะครับเห็นไหมครับคำว่า GTA V ตรงนี้นะฮะผมจะให้คุณผู้ชมนะครับทำการ Copy ไว้ก่อนเลยนะครับปึ๊บนี่นะครับ Copy ไปแล้วนะครับแล้วก็ผมจะ Copy แล้วเอามาวางไว้ที่ Drive F นะครับไปที่โฟลเดอร์เกมนะฮะที่ผมจะลงไว้ผมจะลงแยกจากตัวเกมหลักนะครับ ก็คือผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเป็น GTA นะครับ GTA V F นะครับก็คือ FiveM นั่นเองนะฮะผมจะใช้เป็นตัวย่อนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เรานะครับทำการสร้างโฟลเดอร์เสร็จนะครับก็คลิกไป1ครั้งแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ วางไปเลยนะฮะตรงนี้เราก็ทำการรอนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่รอไม่ไหวนะครับก็ไปทำนู่นนี่นั่นก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเกมนะครับเขา มีความจุดีที่100กว่านะครับ100กิกเลยนะครับอาจจะนานนิดนึงนะครับตรงนี้ผมคัดลอกมาวางที่ SSD นะครับเพื่อว่ามันจะได้ทำการรันเกมได้เร็วขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าข้อแตกต่างมันต่างกันไหมอะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเคฮะตรงนี้ก็รออยู่ประมาณ9นาทีนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ Copy เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่เรา copy folder เกม GTA V มาไว้แล้วนะครับให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่หน้าเว็บนะฮะก็คือไปที่เว็บ FiveM เลยนะครับก็ทำการ กดดาวน์โหลดมาเลยนะฮะตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะลงเหมือนกันกับ Steam นะครับมันน่าจะลงไม่ยากเนาะสำหรับใครที่เล่น FiveM ประจำก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะฮะผมจะกดกากบาทไปนะครับผมไม่ต้องการนะฮะก็กดตรงนี้ไปปุ๊บ รอสักพักหนึ่งนะครับมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดแบบนี้นะฮะเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับตรงนี้ผมเปลี่ยน location ของตัวที่เราจะทำการบันทึกไฟล์นะครับก็เริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมจะได้เป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะเห็นไหมครับ นี่ฮะมันเขียนว่า FiveM เลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับพอได้มาปุ๊บนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดคัดลอกไปเหมือนกันนะฮะกดปุ๊บแล้วก็มาที่ไดรฟ์ F ที่ผมเก็บตัวเกม GTA ไว้นะครับคุณผู้ชมเอาโฟลเดอร์เกมไปไว้ตรงไหนก็ตามไปที่ตรงนั้นเลยนะฮะก็คลิกเข้าไปนะครับไปที่ตรงนี้เลยนะฮะก็คลิกเข้าไปอีกนะฮะทีนี้เรามาเจอโฟลเดอร์เกมของเราแล้วนะครับที่เราทำการ Copy มาไว้นะครับก็ทำการวางไปเลยนะครับปุ๊บ นี่ฮะวางเสร็จปุ๊บให้เราทำการ install เลยนะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะฮะปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็รอสักพักหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมมันก็จะดาวน์โหลดพวกข้อมูลต่างๆให้ครบนะครับตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องรอนะครับรอให้เขาดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ พอเราดาวน์โหลดติดตั้ง FiveM เสร็จคุณผู้ชมจะได้เป็นหน้าเมนูแบบนี้นะครับผมก็จะกดกากบาทไปเลยนะฮะผมไม่ต้องการเช็คอินอะไรทั้งนั้นนะฮะทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับลองเข้าไปเล่นในประเทศใดประเทศหนึ่งก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมอยากจะเล่นนะครับลองเข้าไปเล่นก่อนนะครับ ผมจะไปที่เพย์แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมไปเลือกประเทศไทยดีกว่าเนาะประเทศเราเนาะปึ๊บไปเมืองไหนเมืองหนึ่งก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากจะเล่นเมืองไหนก็แล้วแต่เลยนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็รอเขาโหลดพวก map อะไรให้เสร็จก่อนนะครับก็คืออันนี้เป็นตัวเกมเดิมๆเลยนะครับเป็น FiveM เดิมๆที่ผมยังไม่ได้ลง mod อะไรเลยทั้งนั้นนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดพวก map แล้วก็ดาวน์โหลดตัวละครผมอยู่นะรู้สึกว่าจะตก map ด้วย โอเคนี่ฮะ โอเคครับผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรู้สึกว่าจะโหลด map ไม่หมดนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับกดไปที่ ASC นะฮะไปที่คำว่า setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกที่ตรงกราฟิกนะครับ ตรงนี้นะฮะ และให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ คุณผู้ชมจะเห็นคำว่าตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงที่ texture bucket ตรงนี้นะฮะก็ทำการ คลิกให้เต็มหลอดไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะเอาให้เต็มเลยนะฮะปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการกด space bar เพื่อบันทึกนะครับก็โอเคนะฮะเห็นไหมครับปุ๊บ ก็โอเคไปเลยนะฮะหลังจากที่เราบันทึกเสร็จนะครับก็กากบาทออกไปนะฮะรู้สึกว่า map จะโหลดกลับมาแล้วนะฮะแต่ว่าเมาส์ผมมันยังหน่วงๆอยู่นะ เมาส์รู้สึกว่ายังหน่วงๆอยู่ ไปปรับเมาส์ก่อนแล้วกันเพราะว่าเมาส์เรายังไม่ได้ setting เลยอะ ไปปรับไปนะครับเอาให้สุดเลยนะฮะมันจะได้แบบเลื่อนเร็วๆหน่อยนะครับ ไปที่คาเมล่าปรับเป็น high นะครับ อันนี้นะครับคือ เมืองเดิมๆนะครับที่ผมยังไม่ได้จะลง mod ภาพสวยอะไรเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะมันยังไม่ได้แบบผ่านการลง mod เลยนะครับก็ original ของตัวเกมเลยนะฮะรู้สึกว่าจะกระตุกนิดนึงนะครับที่กระตุกนี้น่าจะเป็นที่แรมผมไม่พอนะฮะเพราะว่า texture แล้วก็ object ของตัวเมืองนี่เยอะมากเลยนะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้เขาเปลี่ยนใหม่เหรอเขาปิดไปเหรอ มันกิน map ใช่ไหม <laughs> มันก็น่าจะจริงนะครับเพราะว่ามันกินจริงนะฮะรู้สึกว่าจะหน่วงๆนิดนึงนะฮะ นี่นะครับก็คือตัวเมืองผมนะที่ผมเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะที่ผมเล่นนะครับทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับกดออกไปเลยนะครับผมจะออกไปเลยนะฮะออกจากเกมไปเลยพอคุณผู้ชมออกจากเกมเสร็จนะครับผมก็จะกดปิดไปนะฮะแล้วก็มาที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ หน้าดาวน์โหลดเรานะครับอยู่ที่ไหนดีนะครับนี่ฮะปึ๊บ ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ไฟล์ที่คุณผู้ชมดาวน์โหลด Natural Vision e v o l e t ไว้นะครับผมเก็บไว้ตรงนี้นะผมก็จะทำการแตกไฟล์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บแตกไฟล์เลยนะฮะคุณผู้ชม ปึ๊บ ตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ที่ผมเก็บไว้ใน Google Drive ของผมนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปซื้อดีกว่านะครับผมไม่อยากจะแจกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว Google ผมจะโดนแบนนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะผม ไม่อยากแจกเลยนะครับคือไม่ได้ขี้เหนียวอะไรนะครับคือต้องเข้าใจผมด้วยนะฮะก็รอให้เขาทำการแตกไฟล์ให้เสร็จนะครับตรงนี้ก็ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ามันต้อง11 จิกนะครับมันมีทุกอย่างเลยนะฮะ เห็นไหมครับก็รอก่อนสักพักหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมหลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จนะครับให้ทำการนะครับดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมจะเจอคำว่า FiveM Pack ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะมันจะมีพวกอะไรต่างๆนะครับที่เราจำเป็นต้องลงนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับมาคลิกที่ตรง readme ก่อนเลยนะครับก็คือเขาจะบอกวิธี ลงเลยนะครับสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษอย่างเช่นผมนะฮะก็ทำการแปลเป็นภาษาไทยก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับมันจะบอกวิธีลงทั้งหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ ปึ๊บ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 นะฮะก็ลงไม่ยากนะครับสำหรับการลงนะฮะ ผมจะลงไปที่ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ main pack ตรงนี้นะฮะก็คลิกเข้ามานะครับ ก็ทำการคัดลอก mod ตรงนี้นะครับคำว่า mod ตรงนี้นะฮะ คัดลอกไปเลยนะครับไปไว้ที่ drive F นะครับที่คุณผู้ชมทำการติดตั้ง FiveM นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ที่ข้างต้นนะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามาอีกนะฮะผู้ชมจะเจอคำว่า FiveM at location data นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมฮะปุ๊บ จะเจอคำว่า mod เหมือนกันนะครับ ก็วางไปเลยนะครับ นี่ฮะวางไปเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะฮะวางให้เสร็จเลยนะครับเขาก็ทำการโหลดลงมาวางไว้นะครับ ตรงนี้ก็รออยู่ประมาณ 10 วินะสำหรับคอมผมนะฮะคุณผู้ชม วางเสร็จปุ๊บเราก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มาดูซิว่าจะมีอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เขาใส่เข้ามานะฮะ โอเคครับ ทีนี้เราก็ทำการกดย้อนกลับก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับนะฮะ ย้อนกลับไปที่ไฟล์ตัว mod ที่เราจะลงกันนะครับ นี่ครับ ให้คุณผู้ชมนะครับไปที่ตรง env นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้คลิกเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี 3 ระดับให้เลือกนะครับ มี Ultra Setting นะครับ แล้วก็มี Medium Setting นะครับ แล้วก็ Low Setting นะครับ ซึ่งใน 3 ไฟล์นี้นะครับ ผมจะลงเป็น Medium นะครับ ตรงที่เขาเขียนว่า recommend ตรงนี้นะฮะ ที่เขาแนะนำมานะครับ ผมก็จะลงไปตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกระตุกมากนะฮะ ซึ่งถ้าผมลงไป Ultra นะครับ คือกระตุกจริงนะครับ ก็ทำการคลิกมาปุ๊บ ก็ทำการคัดลอกไฟล์ทั้งหมดนี้นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์เกมที่คุณผู้ชมทำการก๊อปไปไว้นะครับ คัดลอกปุ๊บ ไปไว้ที่ Drive F นะครับ GTA V F นะครับ ก็คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเกม GTA V ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็คลิกเข้ามานะครับทำการวางไปเลยนะฮะปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เลยนะฮะ คือเข้ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาดาวน์โหลดตัวต่อมาก็คือ Reshade นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมจะแปะไว้ให้ description นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ลงเรียงลำดับตามที่ผมแปะ description ไว้ให้เลยนะครับ ก็คลิกไปที่ดาวน์โหลด Reshade มันจะได้เป็นไฟล์แบบนี้มาก็เริ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เปิดโฟลเดอร์นะฮะ นี่ครับ มันจะได้แบบนี้มานะ เห็นไหมครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกไปเลย ทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับมาคลิกที่ตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่า browse นะครับ แล้วก็ไปหาที่คุณผู้ชมนะครับ เก็บตัวเกมที่คุณผู้ชม Copy ไว้นะครับ ผมไปที่ Drive F นะ แล้วก็เกม GTA V F นะครับ แล้วก็ GTA V ตรงนี้นะฮะ กดคลิกเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า GTA 5 ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะฮะ กดติ๊กหนึ่งครั้ง กดเปิดนะครับ มันก็จะรันมาหน้านี้นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับปึ๊บ ตรงนี้ก็รอให้เขาโหลดให้เสร็จนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะฮะปึ๊บ แค่นี้ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดกากบาทไปเลยนะครับ ReShade แล้วก็ผ่านไปนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์นะครับที่ผมจะใช้ในการลงนะครับ ผมจะลงไปที่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคฮะตัวแรกนะครับ ผมจะกดไปที่ดาวน์โหลดก่อนเลยนะฮะ นี่ฮะดาวน์โหลดตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ทำการแตกไฟล์นะฮะคุณผู้ชม แตกไฟล์ปุ๊บนี่ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกตรงนี้นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับ ปึ๊บได้ F เกม GTA V F แล้วก็ GTA V นะครับวางไปเลยนะฮะปึ๊บแทนที่นะครับปึ๊บนี่ฮะเข้ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นของ Reshade นะครับอันนี้เป็นของ ENB นะฮะผมอ่านผิดตอนแรกที่ผมบอกไปว่าเป็นของ Reshade ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของ ENB Natural Vision Everest นะครับแล้วก็ย้อนกลับก่อนนะครับทีนี้ตัวต่อมาเป็นของ Reshade นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปนะครับอันนี้เราจะใช้ในโปรแกรม Reshade นะฮะก็ดาวน์โหลดเลยนะฮะคุณผู้ชม ดาวน์โหลดอีกมันไม่รู้จะดาวน์โหลดเยอะไปไหนอะ แล้วก็เริ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับแล้วก็กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำการแตกไฟล์ไปเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้เป็น Windows 11 อ่ะมันอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะก็พยายามดูให้เข้าใจนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันแหละแต่ว่ามันมีพวกหน้าตา UI จะผิดแปลกนิดนึงนะฮะก็กดแตกไฟล์ไปเหมือนกันนะฮะ พอคุณผู้ชมกดแตกไฟล์เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมจะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้มาใช่ไหมครับก็คลิกเข้ามานะฮะแล้วก็ทำการคัดลอกตรงนี้นะครับไปไว้ในโฟลเดอร์เกมที่คุณผู้ชมทำการคัดลอกเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะโฟลเดอร์เกม GTA V นะครับปึ๊บแล้วก็ทำการวางไปเลยนะฮะ แค่นี้นะครับเป็นอันลงเสร็จที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังเข้าเล่นไม่ได้นะครับตัว mod มันยังจะไม่ run นะครับเพราะว่า FiveM มันไปอ่านอยู่ที่ตัวเกมหลักนะครับมันยังไม่อ่านที่โฟลเดอร์เกมตัวนี้นะครับผมมีวิธีนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับ กดปิดพวกนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ ปึ๊บ ให้คุณผู้ชมนะครับกดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับไปที่ไดดีนะครับไปที่คุณผู้ชมเก็บตัวเกมไว้นะครับที่คุณผู้ชมดาวน์โหลดมานะไม่ว่าจะเป็น Epic หรือ Steam หรือว่า Rockstar นะครับผู้ชมดาวน์โหลดมาแล้วมันอยู่ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะผมไปที่Program Files Epic Game นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ GTA V นะครับผมจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับให้เป็น GTA V 1 ก่อนนะครับ กด Enter 1 ครั้งปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่ Drive F นะครับหรือว่าโฟลเดอร์ที่คุณผู้ชมเก็บ FiveM แล้วก็ตัวเกมไว้อยู่ด้วยกันนะครับก็เข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ GTA V F นะครับแล้วก็ไปที่ FiveM ตรงนี้นะฮะคลิกเปิดเลยนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้คือมันหาตัวเกมไม่เจอนะครับมันหาตัวเกมไม่เจอทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับไปที่ Drive F นะครับที่คุณผู้ชมทำการคัดลอกตัวเกมไว้นะครับก็คลิกไปที่เกมเลย แล้วก็ GTA VF นะครับคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปที่ GTA V นะครับคลิกปุ๊บแล้วก็เลือกโฟลเดอร์เลยนะครับ มันก็จะ run ให้เรานะครับเห็นไหมฮะมันก็จะเริ่ม run แล้วนะครับมันหาตัวเกมเจอปุ๊บมันก็จะ run FiveM ขึ้นมานะครับทีนี้ mod เราก็จะใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะมีข้อแตกต่างหรือเปล่านะครับเห็นไหมฮะรู้สึกว่า ENB เราจะติดด้วยนะครับแล้วก็ Reshade เราก็ติดนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับกด กากบาทไปเลยคุณผู้ชมอยากเข้าไปที่ประเทศไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ได้หมดเลยนะฮะก็คลิกไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฟิลเตอร์ที่เราจะใช้มันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่เซิร์ฟแล้วนะฮะผมเพิ่งเข้ามาเลยนะครับยังไม่ได้สร้างตัวละครอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอสร้างตัวละครสักแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม จบตอนนี้เราก็สร้างตัวละครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้เป็นตัวละครผมนะ <laughs> คือ ก็จะฮิตๆกันแบบนี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เอฟเฟกต์ที่เราใส่ไปนะครับเมื่อกี้มันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้เปิด ReShade เลยนะครับเห็นตัวหนังสือด้านบนไหมฮะที่มันเป็น ReShade 4.9.1 นะครับเห็นไหมฮะผมยังไม่ได้เปิด ReShade เลยนะอันนี้จะเห็นเป็นเอฟเฟกต์ของ Natural Vision Everest อย่างเดียวนะครับ ก็กด NB ขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะก็จะเจอเมนู NB ทั้งนั้นเลยนะฮะก็คือกด Shift Enter นะครับจะเจอเมนู NB เลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมจะไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับ ENB นะครับของ Natural Vision Everest นะครับผมก็จะกดปิดไปก็คือ Shift Enter เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะเป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับกราฟิกนะฮะก็ดูคมชัดมากขึ้นนะครับผมจะลองเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นของ ReShade ดูนะครับให้กดปุ่ม Home นะฮะบนคีย์บอร์ดนะครับกดปุ๊บ มันจะมาแบบนี้นะฮะ Continue ไปนะครับแล้วก็ Continue ไปอีกนะฮะตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับปรับอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็กด Continue ไปก่อนนะครับปุ๊บนี่นะฮะแล้วก็กด Finish ไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับก็ติ๊กออกไปเลยนะฮะอันนี้เราไม่ต้องการเราก็ติ๊กออกไปเลยนะเห็นไหมครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะกดเลื่อนลงมานะครับคุณผู้ชมจะเห็นเป็นข้อมูลเยอะๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่ตัวหนังสือตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีคำว่า Natural Vision Everest Reshade นะครับเห็นไหมครับพอติ๊กเสร็จปุ๊บให้กด select เลยนะครับปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นกราฟิกแบบนี้ให้นะฮะหลังจาก select เสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่ม home ออกเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะแบบมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปปรับข้างล่างกันเดี๋ยวผมหาทางลงก่อน ปึ๊บหาบันไดลงก่อนนี่ฮะบันไดครับ คือเอฟเฟกต์มันจะมืดหน่อยนะครับดูฮะ คือมันมืดเลยแหละ <laughs> มันไม่มืดหน่อยหรอก โอเคเดี๋ยวเรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็กดปุ่ม Home ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ตรงเลเวลตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยนะครับถ้าเราติ๊กออกมันจะสว่างนะแต่ว่าผมไม่อยากให้คุณผู้ชมติ๊กออกนะครับติ๊กไว้ก่อนดีแล้วนะครับ พอคุณผู้ชมติ๊กไว้แล้วนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่ตารางข้างล่างนะครับเห็นไหมครับดูที่ cursor เมาส์ผมนะนี่นะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาหาที่คำว่าเลเวลตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเลเวลตรงนี้เลยนะฮะ มันจะมีตรงนี้นะครับเป็นขีดนะครับมันอยู่ที่80ใช่ไหมครับให้คุณผู้ชมนะครับปรับไปสักประมาณ30นะครับ30น่าจะพอนะฮะสำหรับผมนะคุณผู้ชมลองปรับแต่งกันดูนะครับถ้าถูกใจก็กดอันนั้นแหละนะครับผมเลือกไปที่30นะครับมันจะพอดีเลยนะฮะสำหรับผมมันจะไม่มืดเกินไปในตอนกลางคืนนะครับ นี่ประมาณนี้30ดีเฮ้ยอ่ะนี่แล้วกันปึ๊บปึ๊บนี่ครับ30นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็กด reload ไปนะครับปึ๊บแล้วก็กด ปุ่ม home ออกนะฮะนี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเอฟเฟกต์นะฮะ คุณผู้ชมดูที่แสงนะครับมันจะสะท้อนตรงพื้นด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ เนี่ยสะท้อนตรงนี้นะไม่ใช่ที่ minimap นะครับ ตรงเนี่ยครับเห็นไหมฮะ คืออันนี้เป็นเอฟเฟกของ Natural Vision Evolved นะครับที่มันมีเข้ามานะฮะ คือถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับปกติเลยนะครับเวลาฝนตกนะครับมันจะมีเงาสะท้อนที่พื้นด้วยนะครับตรงนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับมันเล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับไม่งั้นเขาคงไม่ทำออกมาหรอกนะฮะสำหรับคุณผู้ชมใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะจะมีคอมเมนต์ที่ผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะไม่ว่าจะใต้คอมเมนต์หรือว่า inbox นะครับคือพี่ฮะพี่ฮะมันสามารถลบออกได้ไหมช่วยสอนวิธีลบหน่อยได้ไหมครับอะไรประมาณนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าวิธีการลบนะครับง่ายๆเลยสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ลบโฟลเดอร์เกมทิ้งซะนะครับแค่นั้นครับแค่นั้นง่ายๆเลยนะฮะเพราะว่าขั้นตอนการลบคือเหมือนคุณไปรื้อไฟล์เกมทิ้งแล้วอ่ะมันก็เสียไปแล้วอ่ะครับคือคุณลบไปปุ๊บมันก็เล่นเกมไม่ได้แล้วใช่ไหมผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับทำการ ลบโฟลเดอร์เกมทิ้งไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็ทำการคัดลอกมาไว้ที่เดิมแบบเดิมเลยจะดีกว่านะครับโอเคฮะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ mod กราฟิกนะฮะคุณผู้ชมอยากปรับเป็นแบบไหนก็เลือกได้เลยตามสไตล์นะครับถ้าอยากกลับมาเป็นแบบ original เลยนะครับก็ตรงนี้นะครับ นี่ฮะกด select เลยนะครับนี่ฮะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกของ Natural Vision Evolved อย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรมาปนเลยนะฮะถ้าเราอยากจะใช้เป็นฟิลเตอร์อื่นนะครับก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วก็เอาไปไว้ในโฟลเดอร์เกมเลยนะครับแล้วก็มากดเลือกตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับผมจะเลือกไปที่ตรงนี้เลยนะครับ กด select พังก็ให้เป็นไง เป็นไง โอ้โหสบายจัดว่าไงวัยรุ่นผมไม่ได้เปิดไมค์ว่ะเดี๋ยวขอคุยด้วยสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เปิดไมค์ก่อนดีกว่า voice chat แล้วก็ เปิด ให้หมดเลย นี่ฮะ ผมเพิ่งดาวน์โหลดเกมมาใหม่ไงเพราะว่าผมลง Windows ใหม่เลยนะครับคอมผมติดไวรัสแต่คุณผู้ชม ปึ๊บนี่ฮะเรียบร้อยแล้วก็ทำการเป็น push to talk เนาะ กดเพื่อพูดนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ โอเคฮะ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกราฟิกนะฮะตอนกลางวันมันอาจจะไม่สวยหรอกแต่ว่าตอนกลางคืนนี่น่าจะสวยนะครับนี่ฮะก็มีประมาณนี้เลยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ